หลังจากที่เฮาไปส่งงานจากบุรีรัมย์มาแล้วพี่น้อง เฮาก็มาอยู่บริษัทเหมือนเดิมจ้า ตีเป่ามาพี่น้อง มารองานอีกเช่นเคยจ้า ไปลงคิวอิฐไว้แล้วจ้า รอเพิ่นโทรเอิ้นอย่างเดียวเลยพี่น้องจ้า ก็บ่น่าสิเกินมื้ออื่นมื้อฮือนี่ล่ะจ้า โอ้ย สะดวกสบาย เราก็โล่งใจอีกเปราะหนึ่งว่า โอเค เรามีงานรอแล้วพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีงานอื่นออกนี่ เฮากะจะไปก่อนจ้าพี่น้อง งานแบบนี้สบายสบาย ไม่ต้องกดดันจ้า มื้อนี้เช้ามาเฮากะจะเอารถไปเติมน้ำมันก่อนพี่น้องจ้า เพราะว่ากลับมาจากบุรีรัมย์ยังไม่ได้เติมน้ำมันเลยจ้า นี่เติมน้ำมันส่งตกส่งตัว ตอนเย็นเราก็รอรับตังค์จ้า สบายสบายพี่น้อง ตอนเย็นมาเราก็มีตังค์ใช้ บัดนี้ <laughs> แต่ว่าถ้าไม่มีงานเราก็ใช้ตังค์ที่เราวิ่งงานมานั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็พากันโบกรถโบกลา เก็บรถเก็บลาจ้า บ่ให้ไปจอดขวางเพิ่นพี่น้องจ้า นี่ เราอยู่ด้วยกัน เราเป็นคนขับรถด้วยกัน เฮาก็ต้องจอดรถจอดลา อยู่นำกันนี่แหละพี่น้องจ้า บ่ได้ไปเช่าห้องทางใดดอกจ้า ถ้าเกิดว่าไปเช่าห้องเราก็ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะพี่น้อง เราก็ต้องเซฟค่าใช้จ่ายเรานิดนึงจ้า อยู่ร้านเฮาก็อยู่ได้จ้าพี่น้อง บ่มีห้องเฮาก็อยู่กับอู่ นอนกับอู่นี่ล่ะพี่น้องจ้า เวลาบ่มีงานก็ได้นี่ อยู่ใต้ห้าง ถามว่าสบายบ่ ก็สบายจ้าพี่น้อง ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็น ไม่ร้อนเลยจ้า อยู่ใต้ห้างแบบนี้ร่มทั้งวันเลยพี่น้อง ลมกะสิวอยๆ เย็นๆ แน่จ้า นี่คนรถเพิ่นกะสิเด็ดบักพริกไว้ให้พี่น้องจ้า เอ้ย บ่ได้ใช้เด้พี่น้อง แค่บอกซื่อๆ <laughs> รถกับข้าวมาเพิ่นก็ไปซื้อมาไว้จ้า เอาไว้ถ้าตำบักหุ่งพี่น้อง ซุมกันยามมื้อเว็นเนาะจ้า ตำเผ็ดๆ ซะละ โอ้ย แซ่บพุ้นนะ <laughs> เอ้ย พากันมักตำบักหุ่งจ้า ผู้นั้นมีอันนั้น ผู้นี้มีอันนี้ ก็เอามาซุมกันกินพี่น้อง อยู่กันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ สาวชุมแพก็หาลางเทื่อก็หุงข้าวหุงน้ำไว้ เวลาอยากก็เอิ้นกันมากินจ้าพี่น้องจ้าเนาะ คนรถนำกัน อยู่นำกัน กินนำกันนี่ล่ะจ้า เรามีอะไรเราก็กินอันนั้นล่ะจ้าพี่น้อง บ่ต้องไปเปลืองหยังหลาย มื้อวานนี้สาวชุมแพก็ไปเก็บผักขี้เหล็กมาแกงจ้า โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าเราวันนี้ก็แกงขี้เหล็ก กินเสร็จแล้วจะทำอะไรล่ะพี่น้องจ๋า ไม่มีอะไรทำก็นอนสิจ้า <laughs> นอนซุมกันอีกคือเก่าหั่นล่ะจ้าพี่น้อง สี่อู่เลยนี่ โอ้ย อากาศก็สิเย็นๆ แน่ซะดอก โอ้ย นอนสบายจ้า ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย กำลังนอนสบายสบาย ฝนก็ตกมาให้เย็นสบายคักกว่าเก่าจ้า นี่ โอ้ย ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นบ่นะ <laughs> สดชื่น โอ้ย เทิงพากย์เทิงเว้าผิดพี่น้องเอ้ย นี่ละจ้า พอตกแลงมาคนรถก็จะไปหาแนวมาทำไม้กวาดพี่น้อง อันนี้เขาก็เรียกว่าต้นขัดมอนพี่น้องเอ้ย ย่างไปหาตามธรรมชาตินี่ละจ้า มาเฮ็ดไม้กวาดเอาไว้กวาดหม่องที่ว่าอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ใต้หาง เวลามันหกมันหยังเนาะพี่น้องจ๋า ได้กวาดออกให้มันแปนจ้า นี่เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย สะดวกสบายจ้า ไม้กวาดทนทานไม่ต้องซื้อให้มันเปลืองเงินจ้าพี่น้องจ๋า ไม้กวาดแบบนี้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ไปหามาเฮ็ดเบิ่งเด้อ โอ้ย อยู่ได้โดนได้ทนได้ทาน สิหล่นสิหยังเฮาก็บ่ต้องเสียดายพี่น้องจ๋า เพราะว่าเราไม่ได้เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวพี่น้อง นี่การันตีจากคนทำเลย นี่ไม้กวาดแบบโบราณจ้ะพี่น้องเอ้ย ทำเมื่อครู่แต่บอกว่าโบราณไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> เอ้ย เฮ็ดแล้วก็นอนคือเก่าหั่นละจ้า นอนเล่นโทรศัพท์พี่น้องจ๋า นี่สบายบ่จ้า นั่นน่ะ <laughs>